สวัสดีค่ะ ชาว Duck U Studio Ranking ทุกคน ถ้าพูดถึงเทศกาลตรุษจีนแล้ว สิ่งที่ทุกคนนึกถึงจะมีอะไรกันบ้าง แต่เชื่อว่าหลายๆ คนต้องนึกถึงอั่งเปาซองสีแดงๆ แน่นอน แต่เมื่อเราโตขึ้นนอกจากการรับแล้ว การให้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้เช่นกัน และถ้าหากว่าคุณยังไม่รู้ว่าตรุษจีนปีนี้จะให้อะไรดี เรามีไอเดียการเลือกซื้อของขวัญในวันตรุษจีนปีนี้มานำเสนอกันเทศกาลที่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะแบบนี้ ทุกอย่างจะรายล้อมไปด้วยสีแดง ซึ่งถือว่าเป็นสีแห่งความมงคล ในเทศกาลนี้เนี่ย มักจะให้ความสำคัญกับเฉดสีมากๆเลย ถ้าไม่รู้ว่าจะใช้สีอะไรดี จะถูกจะแพง ขอให้เลือกแดงเอาไว้ก่อนเลย ส่วนอีกสีที่นิยมไม่แพ้กันก็คือสีทองและสีเหลือง เพราะเป็นสีแห่งความเจริญ ความรุ่งเรืองทั้งยังเป็นสีที่เหล่าจักรพรรดิจีนนิยมใช้กันอีกด้วย สื่อความหมายไปทางความบันเทิงใจ และถือเป็นสีแห่งความหวัง ส่วนสีที่ห้ามใช้เด็ดขาด ย้ำเลยว่าเด็ดขาดนะ คือสีดำ เพราะเป็นสีแห่งความตายและความเศร้าโศก ในเรื่องของตัวเลขและจำนวนก็มีความหมายมากๆเลยนะ ตัวเลขที่ถือว่าไม่มงคลเอาซะเลยก็คือเลขสี่เลขสี่เนี่ยนะ ไม่ควรมอบให้ใคร แล้วก็ไม่ควรให้ของเป็นจำนวนเลขสี่ด้วย เพราะเป็นคำพ้องเสียงกับคำว่าความตาย ดังนั้นตามอาคารต่างๆในจีนก็จะไม่มีชั้นสี่ นอกจากนี้ยังมีของขวัญที่ควรหลีกเลี่ยงในวันตรุษจีนด้วย มีอะไรอยู่บ้าง ไปดูกัน อย่างแรก นาฬิกา ที่มีคำพ้องเสียงในภาษาจีน เกี่ยวกับความหมายของคำว่าครั้งสุดท้าย หรือแปลว่า เวลาของคุณกำลังจะหมดลงแล้ว อีกหนึ่งของขวัญต้องห้ามเลย ก็คือร่มออกเสียงในภาษาจีน คล้ายกับคำที่มีความหมายว่าแยก ดังนั้นไม่ควรมอบร่มให้กับคู่รักเด็ดขาดเลยนะ อีกหนึ่งของขวัญต้องห้ามก็คือรองเท้า คนจีนจะไม่นิยมซื้อรองเท้าใหม่ในวันตรุษจีนกันเลย เพราะรองเท้าเนี่ยให้ความหมายไปในทางชั่วร้าย ส่วนของขวัญวันตรุษจีนที่ควรหลีกเลี่ยงอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกระเป๋าสตางค์ เพราะถือว่าเป็นของส่วนตัว ดังนั้นหากมอบให้กันจะมีความหมายว่าเงินทองของผู้รับอาจจะรั่วไหลได้ง่าย ยกเว้นว่าจะมอบให้คนรัก อันเนี้ยเป็นข้ออนุโลมของขวัญที่ไม่ควรให้อันต่อไป ต้องระวังเลยนะ ก็คือเทียนไข เพราะเป็นสิ่งของที่ใช้กับคนที่ตายไปแล้วเท่านั้น เป็นของขวัญที่ไม่ควรซื้อโดยเด็ดขาด ของขวัญต้องห้ามอย่างสุดท้าย ก็คือของมีคมต่างๆ นั่นเอง คนจีนมีความเชื่อว่ามันจะใช้ตัดความสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้กับผู้รับได้ และยังเป็นสิ่งของต้องห้ามที่ห้ามใช้ในวันตรุษจีนอีกด้วย เพราะความคมของมันอาจเป็นการตัดโชคลาภตัดความโชคดีออกไป ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้ว ใครที่กำลังมองหาของขวัญให้คนอื่นอยู่ ก็อย่าลืมเลือกซื้อสิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็หลีกเลี่ยงของต้องห้ามกันด้วยล่ะ จะได้มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ Duck U Studio Ranking ขอขอบคุณทุกการรับฟัง